นี่คือบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ <laughs> พากันปลูกอะไรคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่กบ
สวัสดีครับ
วันนี้ปลูกอะไรกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกัน โอ้โห เป็นแถวรั้วแบบนี้นะคะ
ตัดหญ้าด้วยแล้วก็ ปลูกข่า เอา เป็นต้นพันธุ์
ข่าอะไรคะ
ข่า
โอ้โห
น่าจะเป็นข่าหลวง
ทำไม
ปลูกเอาเป็นต้นพันธุ์
ใหญ่มากเลยนะ ลำต้นใหญ่ อันนี้น้องไม้นะคะ สาวอุดร
น้องไม้กับน้องกวางคนเก่ง
สาวสวยนะคะปลูกข่าเก่งมากนะคะ
สองคน
เป็นแถว โอ้โห ไม่ต้องใช้เชือกวัดเลยนะคะ
ไม่เชื่อรัดเลย
น้องไม้นี่ก็แข็งแรงนะคะ เก่งมากๆ ผู้จัดการสวนนะคะ <laughs> อันนั้นน้องกวางนะคะ หนุ่มหล่อเก่งมากนะคะ แข็งแรงนะคะ สู้กับแดดได้ทนมาก ไม่กลัวแดดนะคะ
พอไหมหนู
ขนาดหมวก <laughs> ขนาดหมวกยังไม่ใส่นะคะ
พอแล้วแค่นี้
ตอนนี้ยังไม่มีแดดนะคะ ฝนมันตก อันนี้คือกำลังปลูกข่าใหญ่ข่าหลวง หัวมันใหญ่มากนะคะ นี่ ตอนนี้น่าจะทำเป็นแนวรั้วนะคะ น้องกวาง อยู่อุดรเหมือนกันนะคะ กับน้องไม้ แข็งแรงมากนะคะ ทำสวนเก่งมากในอุดร ไม่มีใครสู้ได้เลยนะ นี่ โอ้โห ลำต้นมันใหญ่มากนะคะนี่ ใครอยากได้พันธุ์นะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ
ขานี้ใหญ่นะเนี่ยขาต้น
ข่าใหญ่มาก
หัวดีนะดูหัวเลยนะ
ดูหัวมันใหญ่มากเลย
นะครับ
ใช้ปุ๋ยหรือเปล่าเนี่ย
นี่ฮะ
เนี่ยขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะ
อันนี้ขาอ่อนเลยนะยังอ่อนมาก
โอ้โห ถ้าใส่ต้มไก่นี่นะ
เนี่ย
โอ้โห
ฮะขา
พันธุ์นี่หายากนะเนี่ย
เนี่ยฮะวันนี้ขยายพันธุ์เพิ่มครับ
ขยายพันธุ์เพิ่ม
ให้น้องกวางขุดมาเนี่ยขุดมากอเดียวนั่นเนี่ย น้องกวางกอใหญ่นะ ขุดมากอเดียว
นี่ค่ะ น้องกวางกำลังแยกอยู่นะคะ
แยกเอามา
เดี๋ยวมีลูกค้าสั่ง พันธุ์นะ ไปขยายพันธุ์เป็นรั้วได้
เป็นขา
โอ้โห
ปลูก
น่าปลูกเนาะ นี่ โอ้โห น้องไม้นะคะ ทำ
กำลังปลูก
ตรงเป๊ะเลยนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นจะเอาเชือกมาผูกใช่ไหมคะ เท่าที่เห็นเนาะ อันนี้ไม่ต้องใช้เชือกเลยนะคะ นี่ นี่เก่งมากเลยทำสวน
ไม่ทำสวนเล็บยาวทำได้เลย นะมานะ
เออ
เอา หมดคัน
อันนี้ก็ต้นอะไรเนี่ย สะเดานะคะโอ้นี่มีปลาด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศที่ไร่นะคะ เช้านี้
หมดคัน
เมื่อเช้าฝนตกนะคะ แต่ตอนนี้หยุดแล้ว โอ้โหน้ำนะนี่ ฝนตกนะคะ น้ำก็เยอะ วันนี้ยังไม่มีเห็ดละโงกนะคะ เดี๋ยวรอแดดออกก่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้น ยางนะคะ บุกยาง อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลาดุกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพามาชมช่วงเช้าๆที่ไร่ของเรานะคะ บรรยากาศเนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปปลูกข่าก่อนนะคะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ